โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนแบบใหม่นะ เป็น VVIP นะครับ วันนี้เราจะมา ทำการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมได้อุทิศทีมนี้ให้กับการแลกเปลี่ยนนะครับ <laughs> มาชุดแรก โอ้โห ม่วง 4 ใบ มาเลย <laughs> ตั้งแต่เล่น FIFA 103 มานะครับ รู้สึกว่าการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ จะทำให้เราแบบได้รู้จัก คำว่าคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ <laughs> มาเลยใบแรก โอ้โห เมสซี่นะครับ บวก7 โอ้ย คุ้มแล้วนี่ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น ใบแรกก็เมสซี่บวก7แล้วอ่ะ มาใบที่2ครับ โอ้บวก7เหมือนกันครับ ต่างกันฟ้ากับเหวไป3โอ้โห บวก7อีกแล้ว มา เลเจนด์บวก7ทีเนี้ย โรแบร์ปิแลส โอเค เอาเมสซี่บวก7ก็ได้นะครับ เอาไปขายก่อน อ่ะ มาอีก1ชุดนะครับ ชุดที่2แลกแบบเต็มอัตรานะครับ 1,400 อัพ มา ตำนานไทยด้วย ใบแรกมาแล้ว แกลลี่เนวิล ใบ2มาเดงฮาซา ตำนานไทยจะเป็นใคร เอาตำนานไทยก่อน ปิยพงษ์ เอ้ย คุ้มอีกแล้ว โอ้ โรนัลโดมา เคลาปิเก้ ก็ต้องเอาปิยพงษ์แหละ โอเคครับ ชุดที่3 เงินขายครบ พร้อมอย่างตัวตืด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 โอเค แล้วไป โอ้โห ม่วงมา4ใบ มาสปอร์ติ้งลิสบอน โจเซ่มาริโอ ใครวะ มาอีก อ้าว บีดาว เฮ้ย คุ้มอีกแล้ว โลโหโรนลโด เฮ้ย ทำไมปีนี้วะ ไม่เอาปีอื่น 700 ล้านอีก เลเจนด์ โอ้ ลุงเบิร์ก ไอสัตว์ เมื่อกี้ปีแรด ครั้งนี้ลุงเบิร์ก โอ้ ครั้งหน้ามึง เยอรมันป่ะเนี่ย มึงแม่งมากันทั้งอาร์เซนอลเลยสัตว์ ตำนาน <laughs> โอเค มา ชุดที่4นะครับ แลกเต็มอัตราเหมือนเดิม เอาให้สุด ไป มา2ว่ะ โอเค แอตเลติโกมาดริด2ตัวเลย มาโอ้โหกรีซมันน์บวก1นี่นะ เฮีย ครั้งแรกโมเนี่ยจะเจ๊งแล้วเนี่ย <laughs> ตัวนี้ต้องได้ดี เฮ้ย บวก8ว่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังไม่เจ๊งยังไม่ตั้งแต่แรกมายังไม่เจ๊งสักครั้งเลยนะครับ มา ชุดที่5ไป โอ้โหแสงม่วงมา3ใบ บาเยิร์นก่อนบาเยิร์นรับเปลี่ยนรับเปลี่ยน มาเดเล่อาลีครับบวก8แต่มัน700ล้านเองเหรอ โอ้โห เชลซีมา เป็นเกรสโปไม่บวก8วะบวก5เอง โอ้โธ่ วันนี้มีเดเล่อาลีครับบวก8 700กว่าล้าน โอ้โหนั่นเดเล่อาลีไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> แต่มันก็แพงนะ แต่มันจะขายไม่ออก กูขายไม่ออกมาหลายตัวแล้วมึงรู้ไหม <laughs> แม่ง เกิน 1,500 ขายไม่ออกเอามาแลกก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องเอา โอเคครับ โอเคครับและเนื่องจากแลกมาแล้วมันขายไม่ออก ทำให้ตังก็ไม่มีนะครับตังเหลือแค่ นี้แหละครับเนี่ย400กว่า M นี่ครับรอบสุดท้าย จัดไปเลย โอเค <laughs> ดีนะยังได้ World Best มา1ใบ แม่งเอ้ยมา มันสุด ปั๊บโทนี่โครส400กว่า400โอเคแต่ยังเหลืออีก1ชุดชุดสุดท้ายเดี๋ยวรอชมครับ มาต่อกันครับโอ้โหเหมือนผมจะเสพติดการแลกเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้นี่ <laughs> ต้องนับ เวลารอคอยรอเลยเนาะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นนักเตะที่ แลกมาได้ครับแต่ว่าขายไม่ออกเลยครับปัญหาใหญ่เลยตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกบวก7เนี่ยครับ ราคานี่กดต่ำสุดแล้วนะ แต่ก็เอามาแลกไม่ได้ครับราคากลางมันเกิน 1,500 โอ้ เครียดเลย โอเคครับเหลือนาทีกว่าครับมาอีกนิดเดียวมา โอเคครับมา นับเวลาถอยหลังรอนะครับ มาแล้ว โอ้โห แล้ว quest ซะเยอะเลย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอไปทำ quest สักครู่ครับ โอเคครับ ก็ไปทำ quest กันมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ 800 ล้านนะครับ <laughs> ตัวขายก็ยังขายไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรครับ มา โอเค 3 ใบแสงม่วงนะครับ อสปาริกากิเอตา <laughs> เวียร่าบวก6นี่ครับ ขายไม่ออกแน่นอนครับ อย่างเงี้ย ดิมาเรียบวก8บวก8 600 กว่าล้านเองเหรอวะ มาบาซ่า เคลาปิเก้ครับ เอาอะไรดีอ่ะ จะไม่แลกต่อแล้วจะขายละ น่าจะบวก8นะ บวก8ขายง่ายกว่านะผมว่านะ บวก8กับบวก6บวก8เรายังขาย ราคาสูงสุดได้นะครับ แต่บวก6นี่ ต้องขายต่ำอย่างเดียว ต่ำสุดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเอาไปขายต่อก็ผมเอาดีมาเรียนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ภารกิจแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ